TAR Sport ภูมิใจนำเสนออนิเมะวันพันแมนตอนที่ 11 เดือดแน่ไซตามะปะทะผู้บริหารมนุษย์ประหลาด ในตอนนี้ผมจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆในเวอร์ชั่นเก่าเท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมมั่นใจแล้วว่าในอนิเมะนั้นจะเป็นเวอร์ชั่นเก่าไปทั้งหมดจนจบตอนที่ 12 ไซตามะปะทะโอโรจิก็ตอนที่ 12 เหมือนกันครับ จะไม่มีบทของพระเจ้าอย่างแน่นอน เพื่อนๆก็น่าจะรู้กันดีแล้วเนาะเพราะว่าเรามั่นใจมาแล้วตั้งแต่ตอนที่ 90 และตอนที่ 11 ก็คงเป็นแบบนั้นครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณต้าหายป่วยด้วยนะ และเราไปเริ่มกันเลยครับตุ้มขนาดป่วยยังตุ้มแรงขนาดนี้นะเพื่อนๆถ้าหากไม่ป่วยจะตุ้มแรงขนาดไหน จาก Official นะครับมีภาพหลุด spoil มาแล้ว 6 ภาพเหมือนเดิมนะครับมาดูกันว่าภาพที่ปล่อยออกมาเพื่อนๆรู้สึกอย่างไรครับภาพสวยกลับคืนมาอีกแล้วแต่ฉากแอคชั่นพวกเราก็น่าจะเป็นห่วงเหมือนเดิมนั่นแหละมาในฉากแรกครับนั่นก็คือในตอนที่อะตอมิกซามูไรได้ปะทะกับผู้บริหารของสมาคมมนุษย์ประหลาดถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่ดุเดือดมากๆเพราะว่าเป็นฮีโร่ระดับคลาส S อันดับที่ 4 เลยนะครับและการต่อสู้นี้ก็สู้กับผู้บริหารที่ถือว่าเป็นตัวตึงตัวหนึ่งของสมาคมมนุษย์ประหลาดอย่างอาสุจิดำไม่ได้มีเพียงตัวเดียวด้วยนะในความเป็นจริงจะมีการตัดก่อนหน้านี้ด้วยนะครับนั่นก็คือฉากของจักรพรรดิเด็กที่ทำภารกิจสำเร็จเรียบร้อยแล้วนั่นคือการนำเด็ก <laughs> ตัวประกันไปส่งอย่างวากันมะนะครับนำขึ้นไปส่งเรียบร้อยแล้วจักรพรรดิเด็กก็จะส่งสัญญาณบอกกับผู้คนที่ลงไปยังฐานสมาคมมนุษย์ประหลาดครับว่าตอนนี้ภารกิจได้เสร็จสิ้นแล้วครับเหมือนกับจะบอกกับผู้คนว่ากลับคืนมาได้แล้วแต่ดูเหมือนว่ากระดุมของจักรพรรดิเด็กนะครับที่เป็นตัวสัญญาณเนี่ยส่งเสียงไปจะไม่มีใครตอบรับกลับคืนมาครับจักรพรรดิเด็กก็น่าจะเป็นห่วงละก็เลยจะกลับคืนไปครับภาพก็จะตัดกลับคืนมาที่เป็นภาพตัวอย่างของเรานั่นแหละนั่นก็คือการต่อสู้กันระหว่างอะตอมิกซามูไรและอสุจิดำครับอะตอมิกซามูไรเนี่ยถือว่าเป็นนักดาบที่ค่อนข้างแข็งแกร่งและเก่งเอามากๆเลยครับการตัดที่รวดเร็วถึงแม้ว่าจะไม่สามารถตัดระดับอะตอมได้เหมือนคิงก็ตามเนี่ยแต่ก็ถือว่าเก่งเอามากๆเลยทีเดียวนะฉันใช้ดาบไม่ค่อยเป็น คิงนายมันสัตว์ประหลาดชัดๆอันนี้ขออภัยด้วยผม spoil ไกล ไม่เกี่ยวกับอนิเมะนะครับผมพูดไปเรื่อยนะครับ ก็จะบอกเพื่อนๆว่าเพื่อนๆสงสัยในตัวของคิงเนี่ยคิงเนี่ยใช้ดาบเก่งที่สุดในเรื่องของวันพันแมนเลยเนาะดาบยังไม่รู้ตัวเลยว่าถูกชักไปแล้วอ่ะกลับมาที่อะตอมิกซามูไรในช่วงของอะตอมิกซามูไรและอาสุจิดำที่ปะทะกันเนี่ยก็จะมีภาพปล่อยมาถึง 3 ภาพด้วยกันนะครับภาพ 1 ภาพ 2 ไม่มีอะไรมากครับซึ่งมันเป็นภาพที่ค่อนข้างสวยนะน่าจะเป็นภาพนิ่งล่ะมันคือภาพของอะตอมิกซามูไรกำลังยืนแสยะยิ้มให้กับอาสุจิดำและภาพที่2นะครับนั่นก็คือตัวของอาสุจิดำที่แสยะยิ้มกลับคืนมาครับ และภาพที่ 3 นั่นก็คือการต่อสู้กันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอะตอมิกซามูไรก็น่าจะจัดการกับอสุจิดำได้อย่างง่ายดายนะ แต่มันไม่ใช่แบบนั้นครับอสุจิดำถูกส่งมาเพื่อจัดการกับอะตอมิกซามูไรโดยเฉพาะ ในฉากนี้อยากให้เพื่อนๆไปดูเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมอะตอมิกซามูไรยิ่งสู้ถึงยิ่งต่อกรกับอสุจิดำไม่ได้ ภาพที่ 4 พวกเราจะได้เห็นผู้บริหารระดับสูงของสมาคมมนุษย์ประหลาดอีกหนึ่งคนครับ นั่นก็คือจักรพรรดิไร้บ้านที่กำลังจะชาร์จพลังโจมตีใครบางคน คนคนนั้นเนี่ยผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ถือว่าเป็นการ spoil ไปอีกรอบหนึ่งนะ นั่นก็คือซอมบี้แมนครับที่ก่อนหน้านี้ต่อสู้กับผีดูดเลือดแบบสุดบ้าระห่ำภัยพิบัติระดับปีศาจแต่ในคราวนี้ครับซอมบี้แมนกลับต้องมาเจอกับระดับผู้บริหารและเป็นระดับมังกรด้วย ตัวของซอมบี้แมนเนี่ยเป็นฮีโร่คลาส S ลำดับที่ 17 นะครับคราวนี้มาเจอภัยพิบัติระดับมังกร ก่อนหน้านี้เพิ่งได้พักนิดหน่อยนะครับดูดอมยิ้มจุ๊บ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  เพิ่มพลังมานะครับก็คือกินอมยิ้มมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ดันมาโชคร้ายนะครับสำรวจไปสำรวจมาครับมาเจอภัยพิบัติระดับมังกรเลย คราวนี้ก็ได้วัดกันแบบเต็มที่เลยครับไม่รู้ใครจะหมู่ใครจะจ๋านะต้องมารอลุ้นกันครับเอาใจช่วยซอมบี้แมนกันนะคราวนี้เรามาพูดถึงรูปที่ 5 กันหน่อยนะครับรูปที่5เนี่ยผมค่อนข้างสับสนนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเอาเวอร์ชันเก่ามาใช่ไหมแต่ว่าการเรียงของเวอร์ชันเก่าอ่ะมันก็สลับอีกแล้วนะเขาเรียงไทม์ไลน์กันมั่วตัวไปหมดเลยครับผมก็งงเหมือนกันนะความเป็นจริงเนี่ยมันจะเป็นภาพของปุริปุริพีเซเนอร์ก่อนนะครับซึ่งมันน่าจะเป็นปุริเนี่ยมาก่อนอะตอมิกซามูไรด้วยนะถ้าหากเอาเวอร์ชันเดิมเพื่อนๆงงไหมเอาเวอร์ชันเดิมเนี่ยอะตอมิก <laughs> ไม่ใช่ปุริเนี่ยจะมาก่อนอะตอมิกนะครับแต่ถ้าหากเอาเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยตัวของอะตอมิกเนี่ยจะปะทะกับอสุจิดำก่อนปุริปุริพีเซเนอร์ อ่ะเพื่อนๆงงไหม <laughs> คือเขาอะใช้เวอร์ชั่นเก่าแต่เรียงเนื้อหาตามเวอร์ชั่นใหม่งงไหม ไม่ใช่ไหมผมก็แบบเอ้ยมันยังไงเนี่ยผมกลัวเหลือเกินครับกลัวว่าถ้าหากมันเรียงมั่วตัวกันแบบเนี้ยเขาจะข้ามการต่อสู้ของคู่หนึ่งไปครับ ไซตามะปะทะโอโรจิเพราะว่า ตอนมันมั่วมากตอนเนี้ยผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่ทำตามต้นฉบับที่มันเป็น หนังสือรวมเล่มให้มันจบๆไปครับมันคือ final ของการวาดอนิเมะแล้วอ่ะพอเอาเวอร์ชันเดิมอะครับซึ่งเนื้อหามันไม่ประติดประต่อกันเนี่ยเราเนี่ยก็บ่นกันแล้วนะแต่ว่าไม่ประติดประต่อไม่พอครับตอนมันยังสลับข้ามไปมาสลับไปมายกตัวอย่างเช่นอยู่ดีๆตอนที่100อ่ะข้ามไปตอนที่110แล้วก็กลับมาตอนที่104อย่างเงี้ยมั่วตัวกันไปหมดเลยครับผมก็เลยงงนะขออภัยนะครับถ้าหากผมเรียง ลำดับภาพผิดนะเพื่อนๆอย่าโทษผมนะก็คือผมก็สับสนเหมือนกันครับว่าตอนนี้ว่าเขาจะใช้เวอร์ชันไหนกันแน่ใช้เวอร์ชันแบบรวม mix แบบนี้ผมก็ยิ่งงงไปใหญ่เลยและผมนะแอบกลัวอีกแล้วเพื่อนๆพอเวลาผมกลัวแล้วมันเป็นจริง 2 รอบ 3 รอบเลยนะ กลัวว่ามันจะไม่มีบทของไซตามะกับโอโรจิครับ มันจะข้ามไปไซตามะเผอิญเดินหลงทางไปในภาพที่ 6 อ่ะ แล้วเดินไปเจอกับ ไอ้นักดาบที่มันหลงทางมาเหมือนกันอย่างแฟลชประกายแสง ถ้าเป็นฉากนั้นเลยเนี่ยผมช็อกเลยนะ ไซตามะจัดการโอโรจิไปแล้วโดยที่แฟนคลับอย่างพวกเราจะไม่ได้เห็นในอนิเมะครับ และถ้าหากใช่เนี่ย พวกเราจะช็อกไปอีกกว่านั้น นั่นก็คือไซตามะจะไม่ได้เจอกับน้องโปจิเลยในอนิเมะ เฮ้ย อย่า คือผมอะกำลังดูหน้าตาของไซตามะเองว่าเอ๊ะเดินหน้าเออเออไปเจอกับแฟลชหรือเปล่านะ หรือว่าเดินหน้าเออเออแล้วเงยหน้าขึ้นเจอกับน้องโปจิกันแน่ เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับตอนนี้ คิดเห็นอย่างไรกับภาพหลุดวิเคราะห์กันให้ผมฟังหน่อยนะครับ ให้ผมชื่นใจหน่อยว่าไซตามะไปเจอกับน้องโปจิใช่ไหมสำหรับคลิปนี้ครับเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยก็มีประเด็นที่น่าเป็นห่วงอีกแล้วนะ ในตอนนี้ฉากการต่อสู้ค่อนข้างเดือดอีกแล้วนะครับ มันเดือดไปทั้งตอนเลยตอนที่ 11 เนี่ยเอาตามความเป็นจริงเลยภาค1เนี่ยก็คือตอนที่ดีที่สุดภาค 2 ก็คือตอนที่ดีที่สุด และภาค3นะครับมันจะเป็นตอนที่ดีที่สุดของซีซั่นต่างๆในอนิเมะวันพันแมนหรือไม่เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะ และสำหรับเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไป อย่าลืมพูดคุยกัน ถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวก เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบ คลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport รักทุกคนแล้วมากๆ และวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ ขอเหอะนะ อย่าเรียงวันพันแมนมั่วตัวแบบนี้ครับ เดี๋ยวมันไปต่อภาค 4บ่ได้อะเพื่อนๆว่า บ่ได้จริงๆนะเพื่อนๆนะบ๊ายบาย